ฟ้าหันหน้ามา
<laughs>
อ่ะยิ้มหน่อยน้องฟ้า ยิ้มตาหยีเลยอ่ะ เฮ้
โอ้โหพี่น้องงดงามมากครับ พระบรมมหาราชวังครับ คนเต็มนะครับ ด้านพี่ก็เป็นดอกไม้เนาะ เป็นดอกกล้วยไม้ครับ งดงามมากพี่น้องนี่ครับ
เหมือนแอบถ่ายตอนกลับเนี่ยแหละเออ
อือหือนี่ครับ ด้านพูนคนก็เต็มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องย้างชมภาพบรรยากาศด้วยครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องเข้าไปกราบไหว้ขอพร ด้านในของวัดพระแก้วนะครับ ด้านพี่ก็เป็นสาวชาวต่างชาติครับ แต่งชุดอย่างงดงามครับ <laughs> งามเด้ครับสูตรเพิ่นครับ <laughs> อือหือพี่น้อง ซับอีหลีครับ แค่เฮามาย้างอยู่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลนะพี่น้อง เป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับ ด้านพุ้นก็เป็นชาวต่างชาติครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องย่างส้มแถวรอบนอกด้วยครับ หลังจากได้ส้มตรงนี้แล้วก็จะขอพาพี่น้องลงไปที่อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ด้านพุ้นก็เป็นศาลหลักเมืองครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านพุ้นก็เป็นท้องสนามหลวงครับ
เออ
พี่น้องเอ้ย ไม่เห็นแล้วก็ดีเจอเนาะ ตื้นตันใจมากครับพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามมากครับ ศาลพูนเป็นศาลหลักเมืองครับ เป็นศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองกับคนก็เต็มครับเพิ่นก็ไปกราบไหว้ขอพรเนาะพี่น้อง โอ้โห ด้านนี้คนเยอะมากครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไป เทส้มแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ จากพระแก้วมรกตนะครับพี่น้องด้านพี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับวันนี้เต็มนะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องเข้าไปแล้วครับแต่คลิปนี้ก็จะไม่เข้าไปนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเมื่อนะครับ
到门口右拐啊！门口右拐，右拐。
哦，来了，
左拐，左拐，
他的也很好找，他的。
เมืองไทยนี่เป็นเมืองแห่งความสุข เพื่อกระสอบมาเนาะ นัก นักท่องเที่ยวทั่วโลกเพิ่นก็หลั่งไหลมาเมืองไทยครับ ใครๆก็ชอบมาเมืองไทยมากครับพี่น้องนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหพี่น้อง มุมนี้งดงามมากครับ สวยงามจริงครับมุมนี้ครับ ว้าว งามเด้ครับมุมนี้ครับ ด้านพูนเป็นพระบรมมหาราชวังครับ สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ มองนี่ผมก็มาสามสี่รอบเนาะมารอบเลิกก็ดีเจอนะครับพี่น้องเอ้ย มารอบเลิกก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับ บ่าวนัทชอบมาตรงนี้นะครับ มาเสริมกำลังใจนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องลงไปที่อุโมงค์หน้าพระลานครับ งามเด้ครับ งดงามมากครับ สาธุ พี่น้องเอ้ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปเห็นเนาะคุณตาคุณยาย เอฟ ซี ของบ่าวนัทนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นชาวจีนครับพี่น้องเป็นชาวจีน เต็มนะครับ งามเด้ครับ อือหือ ด้านนี้เป็นทางลงไปที่อุโมงค์หน้าพระลานครับ เกตสามครับ ลงมาแล้วครับ ว้าวพี่น้อง คนเต็มนะครับป๊าด คนเยอะมากครับ อือหือวันนี้แน่นที่อุโมงค์หน้าพระลานเลยครับ มองนี้ก็มี โอ้โหพี่น้องไปนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ ด้านพ้นกับเป็นชาวต่างชาติครับ มาเป็นทัวร์ครับ ด้านนี้เป็นมุมถ่ายรูปครับ เป็นภาพกรุงเทพมหานครสวยงามมากครับ คนเยอะมากครับพี่น้องเต็มนะครับ กันมีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ เยอะมากครับวันนี้ครับ คลิปนี้ผมการได้พาพี่น้องมาย่างชมภาพบรรยากาศเนาะอยู่ด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังนะครับ วันนี้บ่าวนัทมีความสุขมากครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับถ้าเพื่อว่างก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวชมพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็มากับไหว้ขอพรจากวัดพระแก้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบเจอเด้อครับถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อสวัสดีครับ